สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราจะมาแกะรอยผลการดำเนินงาน 5 ปีแรกของแผนการศึกษาแห่งชาติ ฉบับปัจจุบันกันครับ พศ 2560 ถึง 2579 นะครับ
ค่ะ
มาดูว่าช่วงปี 60 ถึง 64 ที่ผ่านมาเนี่ย การศึกษาไทยเราเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว บรรลุเป้าที่วางไว้ไหม หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ข้อมูลหลักๆ เลยนะคะ จากรายงานของสกส หรือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ที่เขาติดตามประเมินผลเรื่องนี้โดยตรงเลย มาดูกันว่า 5 ปีแรก ภาพรวมเป็นยังไง มีอะไรที่เราทำได้ดี แล้วก็มีอะไรที่ยังเป็นความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่ค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากรายงานเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังให้เข้าใจง่าย ๆ เห็นภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วง 5 ปีนั้น เพื่อจะได้เป็นข้อมูลมองไปข้างหน้ากันต่อเรื่องการศึกษาไทย
ค่ะ ก่อนจะลงรายละเอียดนะคะ อาจจะต้องขอปูพื้นนิดนึงถึงวิสัยทัศน์ใหญ่ของแผนนี้ก่อน คือเขาตั้งเป้าไว้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะว่า คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21
อืม ครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการวัดผลนั่นแหละค่ะว่า เราเข้าใกล้วิสัยทัศน์นี้แค่ไหนในช่วง 5 ปีแรกที่ผ่านมา
เข้าใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่วิธีการประเมินก่อนเลย เขาใช้วิธีไหนครับในการวัดผลตามแผนนี้
การประเมินนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบ goal based evaluation คือดูว่าทำได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ไหม
อ๋อ ตามเป้าหมาย
ใช่ค่ะ โดยใช้ตัวชี้วัดที่ครอบคลุม 5 ด้านหลักของแผน รวมๆแล้วก็มีประมาณ 55 ตัวชี้วัดย่อยค่ะ
แล้วข้อมูลที่เอามาใช้วัดนี่มาจากไหนบ้างครับ น่าเชื่อถือไหมครับ
ข้อมูลหลักๆนะคะ มาจาก 3 ทางค่ะ คือฐานข้อมูลของหน่วยงานการศึกษาต่างๆ เอง
ครับ
แล้วก็เอกสารรายงานผลการดำเนินงานที่เขาเผยแพร่ทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็มีการใช้เทคนิค web scraping ค่ะ คือการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง โดยทีมวิจัยเขาทำเพิ่มเองด้วย
อืม ดึงข้อมูลจากเว็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์เชิงสถิติ ดูแนวโน้มเทียบกับเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
โอเคครับ วิธีการก็ดูน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะครับ งั้นเรามาลุยดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่า เริ่มที่ด้านแรกเลย การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาหรือ access เป็นไงบ้างครับด้านนี้
ด้าน access หรือการเข้าถึงนี้ ผลออกมาค่อนข้างผสมผสานนะคะ มีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ยังต้องพัฒนา
ครับ
จุดที่น่าพอใจมาก ๆ ก็คืออัตราการเข้าเรียนระดับประถมค่ะ อายุ 6-11 ปี อันเนี้ยทำได้เกือบ 100%เลย
โหเกือบ100เลยอะ
ใช่ค่ะ ถือว่าดีมาก บรรลุเป้าหมายตัวชี้วัด 1.2 เลย
อันนี้เป็นข่าวดีจริง ๆ ครับ แล้วระดับที่สูงขึ้นมาล่ะครับ อย่างมัธยม
พอขยับมาเป็นมัธยมปลายนะคะ อายุ 15-17 ปี อัตราการเข้าเรียนก็เพิ่มขึ้นนะคะ จากประมาณ 78%มาเป็น 81%ในปี 64
อ๋อ ก็ดีขึ้น
ค่ะ ก็ถือว่าแตะเป้าหมายระยะ 5 ปีแรกที่ตั้งไว้ 80%พอดีเป๊ะ แต่ก็ยังต้องดูต่อว่าจะไปได้อีกแค่ไหน
อืม ครับ
ส่วนจำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของคนวัยทำงานอายุ 15-59 ปี อันนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 10 ปีค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเป้า 10.15 ปีที่ตั้งไว้นะคะ
อ๋อ ยังนิดหน่อย
ค่ะ แสดงว่าภาพรวมก็ยังไปไม่สุดทางซะทีเดียว
แสดงว่าประถมดีเยี่ยมแต่มัธยมปลายกับการศึกษาต่อเนื่อง ของวัยทำงานก็ยังเป็นโจทย์อยู่ แล้วเรื่องโครงสร้างพื้นฐานล่ะครับ อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ สถานศึกษาเราพร้อมแค่ไหน
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ตัวชี้วัด 1.9 เรื่องสถานศึกษาที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีมากเกือบ 100%เลย คือ 99.9%
โห เกือบหมดเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า พอมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย เราใช้ประโยชน์มันเพื่อการเรียนรู้ได้เต็มที่จริงหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องไปดูในด้านคุณภาพอีกที
จริงครับ มีแล้วใช้เป็นไหม ใช้อย่างไร
เทียบโอนความรู้ประสบการณ์ หรือข้อมูลแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ นอกระบบค่ะ
อืม ก็น่าเสียดายข้อมูลส่วนนั้นไป การมีเน็ตทั่วถึงนี่ดี แต่ใช้ประโยชน์ยังไงนี่อีกเรื่อง พอเห็นภาพรวมการเข้าถึงแล้วคำถามต่อมาเลยคือ และทุกคนเข้าถึงได้เท่ากันไหม ซึ่งก็พาเราไปด้านที่ 2 เรื่องความเท่าเทียมทางการศึกษาหรือ equity ครับ ด้านนี้เป็นยังไงบ้าง
ด้าน equity นี่รายงานสรุปค่อนข้างชัดเจน แล้วก็น่ากังวลนะคะว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายเลยในช่วง 5 ปีแรกนี้
ยังไม่บรรลุเลยเหรอครับ
ค่ะ ตัวชี้วัดสำคัญเลยคือดัชนีความเสมอภาค ตัวชี้วัด 2.1 อะค่ะ ที่วัดช่องว่างระหว่างฐานะเศรษฐกิจกับพื้นที่ อันนี้ยังห่างไกลจากเป้าหมายที่ 1.0 มาก ๆ เลยค่ะ
มันแย่ขนาดไหนครับ พอจะเห็นภาพไหมครับว่าต่างกันยังไง
ในรายงานมีภาพ 5.12 นะคะ แสดงให้เห็นชัดเลยค่ะว่า ช่องว่างระหว่างเด็กจากครัวเรือนที่รวยสุด 10%แรก กับจนสุด 10%ล่างสุดเนี่ย ในการได้เรียนต่อโดยเฉพาะระดับมัธยมปลายมันกว้างมากจริง
โอ้โห ต่างกันเยอะ
ๆ ค่ะ ฐานะทางเศรษฐกิจยังเป็นกำแพงใหญ่มาก ๆ ที่ขวางโอกาสทางการศึกษาของเด็กจำนวนมากอยู่ พูดง่ายๆ คือความจนยังส่งผลต่อโอกาสเรียนต่ออย่างรุนแรงค่ะ
ฟังแล้วใจหายเหมือนกันนะครับ เหมือนเรายังแก้ปมความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานี้ไม่ได้เลย แล้วนโยบายเรียนฟรี 15 ปี หรือการดูแลเด็กกลุ่มพิเศษล่ะครับ มันช่วยได้บ้างไหม
เรื่องสนับสนุนค่าใช้จ่าย 15 ปี ตัวชี้วัด 2.3 เนี่ย ดูเหมือนจะทำได้เกือบครบ 100%นะคะ
อ๋อ อันนี้ทำได้ดี
ค่ะ แต่ข้อมูลนี้มาจากฝั่งสพฐเป็นหลักนะคะ ส่วนเด็กที่มีความต้องการพิเศษตัวชี้วัด 2.2 เนี่ย ตัวเลขที่รายงานว่าได้รับการศึกษาเต็มศักยภาพเพิ่มขึ้นก็จริงอยู่ค่ะ
แต่
แต่ในรายงานเองก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า ตัวเลขนี้อาจจะวัดแค่การเข้าถึงเฉยๆ แต่ไม่ได้บอกคุณภาพการศึกษาที่เด็กกลุ่มนี้ได้รับจริง ๆ ว่ามันดีพอหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจละ คือได้เรียนแต่เรียนดีไหม มีคุณภาพไหม อันนี้อีกเรื่อง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
สรุปคือด้านความเท่าเทียมยังเป็นโจทย์ใหญ่สุดๆเลย แล้วก็ดูน่าเป็นห่วงมาก แม้จะเข้าถึงได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่เท่าเทียมกันเลย ทีนี้พอเข้าถึงแล้ว คุณภาพที่ได้รับล่ะ เป็นยังไง มาดูด้านที่ 3 คุณภาพการศึกษาหรือ quality กันครับ
ด้าน Quality นี่ก็ผลลัพธ์ออกมาแบบผสมผสมกันไปอีกค่ะ จากตัวชี้วัดทั้งหมด 15 ตัว มีข้อมูลพอจะประเมินได้ 9 ตัว
ครับ
ใน 9 ตัวนั้นมีแค่ 4 ตัวที่ถือว่าบรรลุเป้าหมายแบบสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ
แค่ 4 ตัวเองเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ที่ทำได้ดีนะคะ ก็จะมีพัฒนาการเด็กปฐมวัย 0-5 ปี ที่มีพัฒนาการสมวัยเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัด 3.1 อะค่ะ
อ๋อปฐมวัยดีขึ้น
ค่ะ ถึงแม้จะมีแนวโน้มลดลงในบางจังหวัดก็ตามนะคะ แล้วก็มีจำนวนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม 3.7.1 กิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3.7.3 แล้วก็จำนวนสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นพลเมืองหรือ Civic Education 3.13 ค่ะ
ฟังดูเหมือนจะเน้นไปทางกิจกรรมกับปฐมวัยเป็นหลักนะครับ แล้วผลการเรียนรู้ที่เป็นแกนหลักจริงๆเหรอครับ เช่น คะแนนสอบ O-NET อะไรพวกนี้
จุดนี้ล่ะค่ะที่น่ากังวลอย่างยิ่ง คือผลคะแนน O-NET ตัวชี้วัด 3.2 เนี่ย พบว่ามีแค่วิชาภาษาไทยป .6 กับม .3 ที่คะแนนเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ 50%
อ้าว แล้ววิชาอื่นล่ะครับ
วิชาอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยยังต่ำมากค่ะ แล้วที่น่าตกใจกว่าคือ มันมีแนวโน้มลดลงด้วยซ้ำในช่วง 5 ปีนี้
หา ลดลงเหรอครับ เลขกับวิทย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่เป็นวิชาพื้นฐานสำคัญเลย ดูได้จากตาราง 5.1 เสาในรายงานเลยค่ะ ชัดเจนมาก
โหคะแนนเลขกับวิทย์ตกต่ำลงนี่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ มันสวนทางกับเป้าหมายด้านคุณภาพเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับการเรียนการสอนวิชาพื้นฐานพวกนี้ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับในด้านคุณภาพที่น่าห่วง
ยังมีเรื่องความสามารถภาษาอังกฤษตามมาตรฐาน CEFR ค่ะ ตัวชี้วัด 3.5 ที่ยังต่ำกว่าเป้าในบางระดับ แล้วก็คะแนน O-NET ของนักเรียนในพื้นที่พิเศษชายแดนใต้ ตัวชี้วัด 3.12 ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
นอกจากนี้ยังมีประเด็นใหญ่ที่ต้องจับตากันต่อคือ การยกเลิกใช้ O-NET เป็นเกณฑ์ตัดสินผลการเรียนไปแล้วเนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้การติดตามแนวโน้มคุณภาพในภาพรวมผ่านตัวชี้วัดนี้ มันทำได้ยากขึ้น หรือข้อมูลอาจจะไม่น่าเชื่อถือเหมือนเดิมแล้วค่ะ
จริงด้วยครับ ประเด็น O-NET นี่ซับซ้อน แล้วก็ส่งผลกระทบเยอะจริง ๆ ทั้งเรื่องคุณภาพ ทั้งเรื่องการวัดผล เอาล่ะครับ จากเรื่องคุณภาพที่ดูน่ากังวล ลองไปดูด้านที่ 4 ประสิทธิภาพ หรือ efficiency กันบ้าง ด้านนี้เขาบอกว่าทำได้ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รายงานสรุปว่าด้าน efficiency เป็นด้านที่บรรลุเป้าหมายมากที่สุดค่ะ จาก 16 ตัวชี้วัดเขาประเมินได้ 13 ตัว มีถึง 9 ตัวที่บรรลุเป้าหมายเลย
โห ตั้ง 9 ตัว มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นการปรับปรุงเชิงระบบนะคะ เช่น การปรับโครงสร้างกระทรวงศึกษา 4.1 การมีระบบบริหารงานบุคลากรครู 4.2 ระบบประกันคุณภาพ 4.3
อ๋อ ระบบต่าง
ค่ะ การสร้างฐานข้อมูลการศึกษา 4.5 การมีเครือข่ายดิจิทัล 4.6 กลไกสนับสนุนทรัพยากร 4.7 การปรับระบบจัดสรรงบประมาณสู่ผู้เรียนโดยตรง 4.8 การแก้กฎหมายเพิ่มความเป็นอิสระให้สถานศึกษา 4.9
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ คืออัตราการออกกลางคันของนักเรียนขั้นพื้นฐานลดลงค่ะ 4.13 อันนี้ถือเป็นข่าวดี
ฟังดูเหมือนมีการวางระบบ วางระเบียบ โครงสร้างใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ แต่ถึงแม้จะรายงานว่ามีระบบประกันคุณภาพ 4.3 หรือระบบครู 4.2 แล้ว แต่ผลลัพธ์ด้าน Quality ที่เราคุยกันเมื่อกี้มันยังไม่ดีขึ้น โดยเฉพาะ O-NET มันก็ทำให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ระบบที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนคุณภาพได้จริงแค่ไหน
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
แล้วมีตัวไหนที่ไม่บรรลุเป้าบ้างครับ ในด้านประสิทธิภาพนี้
ที่ยังเป็นปัญหาแล้วก็ยังไม่บรรลุเป้าก็มี 4 ตัวค่ะ คือฐานข้อมูลรายบุคคลที่เชื่อมโยงกันได้จริง ๆ 4.4 อันนี้สำคัญมาก แต่ยังทำไม่ได้
อ๋อ Big Data ยังไม่มี
ชนเทียบรัฐ 4.12 ยังไม่ถึงเป้า สถานศึกษาปลอดยาเสพติด 4.14 แล้วก็น่าสนใจคือ ร้อยละครูที่ได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ 4.15 ก็ยังไม่บรรลุเป้าค่ะ
อ้าว ครูที่ได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานยังไม่ถึงเป้านี่น่าแปลกใจนะครับ ทั้งๆที่บอกว่ามีระบบบริหารงานบุคลากรครูแล้ว แต่กลับพัฒนาครูไม่ถึงเป้า มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับในด้านนี้
มีประเด็นใหญ่ที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเลขค่าเฉลี่ยค่ะ คือเรื่องครูไม่ครบชั้น โดยเฉพาะในสังกัดสพฐนะคะ
ครับ
แม้ค่าเฉลี่ยครูต่อห้องจะดูเหมือนเกิน 1 คนนะคะ คือ 1.065 คนต่อห้อง แต่พอไปเจาะลึกในตาราง 5.4 จะพบว่าโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนมากเลย มีครูเฉลี่ยน้อยกว่า 1 คนต่อห้องเรียน
โห น้อยกว่า1คนต่อห้อง
ใช่ค่ะ นี่คือปัญหาใหญ่ที่กระทบคุณภาพการเรียนการสอนโดยตรงเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลค่ะ
ปัญหาครูไม่ครบชั้นในโรงเรียนเล็กนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะครับ แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบต่อทั้งด้านคุณภาพและความเท่าเทียมที่เราคุยกันด้วย เอาละครับ มาถึงด้านสุดท้าย ด้านที่ 5 การตอบโจทย์บริบทที่เปลี่ยนแปลงหรือ relevancy ด้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ การศึกษาไทยทันโลกไหม
ด้าน relevancy หรือการตอบโจทย์โลกอนาคตนี่ ผลก็ยังออกมาผสมผสานค่ะ ประเมินได้ 9 จาก 12 ตัวชี้วัด ในรายงานสรุปเบื้องต้นนะคะ เขาบอกว่ามี 3 ตัวที่บรรลุเป้า
3 ตัวนั้นมีอะไรบ้างครับ
ที่รายงานระบุว่าบรรลุเป้านะคะ คือตัวชี้วัด 5.1 อันดับความสามารถในการแข่งขันด้านการศึกษาของ IMD 5.4 ร้อยละสถานศึกษาที่จัด STEM ศึกษา แล้วก็ 5.12 การมีฐานข้อมูลความต้องการกำลังคนค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวชี้วัด 5.1 เรื่องอันดับ IMD เนี่ย ผมคุ้นๆว่าตอนเราเตรียมข้อมูลกัน อันดับเรามันแย่ลงไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมรายงานสรุปว่าบรรลุเป้า
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นจุดที่ต้องพิจารณาดีๆ เลยค่ะ ในรายงานฉบับสรุปนะเขียนว่าบรรลุเป้า แต่พอเราไปเปิดดูข้อมูลดิบในตาราง 5.17 กับภาพ 5.39 นะคะ จะเห็นชัดเลยว่า อันดับความสามารถในการแข่งขันด้านการศึกษาของไทย ตามการจัดอันดับของ IMD ในปี 2564 เนี่ย อยู่ที่ 56
56
ซึ่งแย่ลงจากปี 2560 ที่อยู่อันดับ 54 และต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่อันดับ 48 มาก ๆ เลยค่ะ
อ้าว ต่ำกว่าเป้าตั้งเยอะ
ใช่ค่ะ กรณีนี้ถือว่าไม่บรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจนเลยค่ะ การสรุปว่าบรรลุเนี่ยอาจจะมาจากการตีความ หรือการเลือกเสนอข้อมูลบางมุมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับที่ชี้จุดนี้ให้เห็น มันสำคัญมากเลยนะ แสดงว่าเราต้องดูให้ลึกกว่าแค่บทสรุปจริง ๆ และตัวชี้วัดอื่น ๆ ในด้าน relevancy ที่ไม่บรรลุเป้าล่ะครับ มีอะไรที่น่ากังวลอีกบ้าง
มีหลายตัวเลยค่ะที่น่ากังวล ตัวชี้วัด 5.2 คือไม่มีมหาวิทยาลัยไทยติดท็อป 200 ของโลกเลยจากการจัดอันดับของ QS Ranking
ไม่ติดเลย
3 ความพึงพอใจของผู้ประกอบการต่อคุณภาพบัณฑิตไทยก็ยังไม่ถึงเป้าค่ะ IMD จัดเราไว้อันดับ 37 แต่เป้าเราอยู่ที่ 45
อืม ยังห่าง
ค่ะ และที่น่าตกใจมาก ๆ คือตัวชี้วัด 5.11 อัตราการได้งานทำของบัณฑิตที่จบจากอวภายใน 1 ปี อยู่ที่แค่ 52.6%เท่านั้นเองค่ะ
ฮะ ครึ่งเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ เทียบกับเป้าที่ตั้งไว้ 75%นี่ถือว่าต่ำมากเลยนะคะ
โอ้โห ภาพรวมด้านการแข่งขันกับโลกภายนอก แล้วก็การผลิตบัณฑิตให้ตรงความต้องการตลาดแรงงานนี่ ดูน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ทั้งอันดับมหาลัย ความพอใจนายจ้าง อัตราการได้งานทำต่ำกว่าเป้าหมดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อไปดูความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัล Digital Competitiveness ของไทยในปี 63 ก็อยู่อันดับ 39 จาก 63 ประเทศ ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
อืม กลางๆ ค่อนไปทาง
ค่ะ มันสะท้อนความจำเป็นเร่งด่วนเลยว่า เราต้องพัฒนาทักษะคนไทยด้านเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ การวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ให้ทันโลกจริง ๆ ค่ะ
พอเห็นภาพรวมทั้ง 5 ด้านแล้วนะครับ ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน และก็จุดที่น่ากังวลมาก ๆ อย่างความเท่าเทียม คุณภาพ แล้วก็การตอบโจทย์โลกอนาคต ทีนี้รายงานเขาได้วิเคราะห์ไหมครับว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้บางเรื่องสำเร็จ แล้วอะไรคืออุปสรรคที่ขวางเรื่องอื่น ๆ อยู่
ค่ะ รายงานระบุปัจจัยความสำเร็จไว้หลายข้อนะคะ เช่น การสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่ดี ทั้งรัฐเอกชน ประชาสังคม
ครับ
การมีระบบนิเทศติดตามประเมินผลที่ต่อเนื่อง แล้วก็เอาข้อมูลไปใช้ปรับปรุงจริง ๆ การบริหารแบบมีส่วนร่วม แล้วก็นโยบายที่สอดคล้องกับแผนอื่น ๆ แล้วก็บริบทของพื้นที่ค่ะ
ฟังดูก็เป็นหลักการที่ดีนะครับ แล้วอุปสรรคล่ะครับ อะไรคือตัวฉุดรั้งสำคัญที่ทำให้หลาย ๆ อย่างยังไม่ไปถึงไหน
อุปสรรคนี่มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยค่ะ อันดับแรกเลยคืองบประมาณ
เรื่องคลาสสิก
ใช่ค่ะ คือแม้จะดูว่าไทยลงทุนด้านการศึกษาสูงนะคะ แต่มีปัญหาเรื่องความล่าช้า ไม่เพียงพอ แล้วก็สัดส่วนใหญ่ มันเทไปที่งบบุคลากร
เงินเดือนครู แต่ก็ยังแก้ไม่ตกสักที มีด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ด้านการบริหารที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารบ่อยทำให้นโยบายไม่ต่อเนื่อง ขาดความต่อเนื่องไป
อ๋อ เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อยอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็บทบาทบางองค์กรยังทับซ้อนกันหรือไม่ชัดเจน ด้านบุคลากร นอกเหนือจากปัญหาครูไม่ครบชั้นที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ยังมีเรื่องการจัดสรรครูล่าช้า แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือภาระงานเอกสารของครูที่หนักมาก แล้วก็ซ้ำซ้อน
เรื่องครูจมอยู่กับงานเอกสารนี้ได้ยินมาตลอดจริง ๆ ครับ น่าเห็นใจมาก
ใช่เลยค่ะ ทำให้ครูไม่มีเวลาไปทุ่มเทกับการสอนได้เต็มที่ นอกจากนี้ก็มีปัญหาด้านข้อมูลค่ะ ที่ยังขาด Big Data หรือฐานข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงกันได้จริงๆ
อืม ครับ
ทำให้การวางแผนหรือแก้ปัญหามันอาจจะยังไม่ตรงจุดนัก แล้วก็ความน่าเชื่อถือของ O-NET ที่ลดลงด้วย สุดท้ายคือตัวชี้วัด KPIs เองค่ะ
ตัวชี้วัดมีปัญหา
คือบางตัวมันเน้นวัดปริมาณกิจกรรมหรือแค่การมีอยู่ของระบบมากกว่าจะวัดคุณภาพหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง
อ๋อ เช่น มีกิจกรรมครบแต่ดีไหม ไม่รู้ มีระบบแล้วแต่ work ไหม อีกเรื่อง
ๆ ใช่ค่ะทำให้การขับเคลื่อนแผนบางทีอาจจะหลงทิศทางไปบ้างค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าอุปสรรคมีทั้งเรื่องเงิน คน ระบบบริหาร ข้อมูล แล้วก็วิธีการวัดผล ซึ่งดูเป็นปัญหาใหญ่ ๆ แล้วก็เกี่ยวพันกันไปหมดเลย แล้วปัจจัยภายนอกอย่างโควิด -19 ที่เข้ามาในช่วงท้ายๆของการประเมิน 5 ปีนี้ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
โควิด -19 นี่กระทบหนักเลยค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่แย่ลง ทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำมันรุนแรงขึ้นไปอีก เด็กบางส่วนหลุดจากระบบไปเลยก็มี
ครับ
การเรียนการสอนก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปมา ทั้ง on-site ออนไลน์ on air ซึ่งมันก็มีข้อจำกัด โดยเฉพาะกับกลุ่มที่ขาดแคลนอุปกรณ์หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี
ใช่ครับ ออนไลน์ก็ไม่ใช่ทุกคนจะพร้อม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ทำให้กิจกรรมหรือโครงการตามแผนหลาย ๆ อย่างต้องหยุดชะงักไป ที่สำคัญคือมันยิ่งตอกย้ำความสำคัญของทักษะดิจิทัลอย่างมากเลยค่ะ
ครับ โควิดนี่ซ้ำเติมปัญหาเดิมให้หนักขึ้นไปอีก จากทั้งหมดที่ว่ามาครับ ทั้งผลประเมินปัจจัยอุปสรรคผลกระทบโควิด ในรายงานเขามีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่น่าสนใจไว้อย่างไรบ้างครับ
มีข้อเสนอแนะหลายข้อที่น่าสนใจ แล้วก็คิดว่าควรต้องผลักดันกันต่อนะคะ เช่น
เสนอให้ปฏิรูปการจัดสรรงบประมาณรายหัวไปเน้นที่ความจำเป็นและความเสมอภาคมากขึ้น หรือที่เรียกว่า equity based budgeting นะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ให้เท่ากันหมดแบบเดิม
ใช่ค่ะ ให้ตามความจำเป็นของแต่ละพื้นที่แต่ละโรงเรียน
ครับครับ
ด้านความร่วมมือ เสนอให้สร้างกลไกที่เข้มแข็งระหว่างครูผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบางให้ได้จริง
อืม สำคัญมาก
ๆ ด้านโครงสร้าง เสนอให้สกสต้องมีบทบาทเชิงรุกมากขึ้น ในการผลักดันการกระจายอำนาจ แล้วก็ทบทวนโครงสร้างสอทอให้ลดความซ้ำซ้อนลงค่ะ
แล้วเรื่องครูเรื่องการวัดผลหรือฐานข้อมูลมีข้อเสนอแนะไหมครับ
มีฮะ ด้านบุคลากร ต้องแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นในโรงเรียนเล็กอย่างจริงจัง อาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรือวางแผนผลิตและจัดสรรครูในระยะยาวให้ตรงจุดมากขึ้น ด้านการวัดผล ข้อนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาเสนอให้ปรับปรุงตัวชี้วัดที่ไม่สะท้อนคุณภาพจริง ๆ ออกไป
ครับ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนจากการใช้ KPIs แบบเดิม ๆ ไปสู่ OKRs หรือ Objectives and Key Results
OKR
ค่ะ ที่เน้นผลลัพธ์ที่ต้องการเห็นจริง ๆ มากกว่าแค่กิจกรรมที่ทำ คือ OKRs เนี่ยจะเน้นการตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย Objectives แล้วก็วัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง Key Results แทนที่จะวัดแค่ตัวเลขเชิงปริมาณแบบเดิม
อ๋อ เน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ทบทวนบทบาทของ ONET ในการวัดคุณภาพด้วย ว่าจะเอายังไงต่อไป
การเปลี่ยนไปใช้ OKRs นี่น่าสนใจมากนะครับ อาจจะช่วยให้การทำงานมันมุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์ที่อยากเห็นมากขึ้นจริง ๆ แล้วเรื่องฐานข้อมูลกับคุณภาพล่ะคะ มีเสนออะไรไหม
เสนอให้เร่งพัฒนาฐานข้อมูลกลางค่ะ ที่เชื่อมโยงข้อมูลนักเรียน ครู สถานศึกษาได้จริง ๆ เพื่อลดภาระครูในการกรอกข้อมูลซ้ำๆซ้อน
ค่ะ ลดงานเอกสารครู
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการวางแผนตัดสินใจได้ดีขึ้น สุดท้ายด้านคุณภาพ ต้องเร่งยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ โดยเฉพาะทักษะแห่งอนาคต ทั้งดิจิทัล STEM แล้วก็ทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อเสนอแนะที่ครอบคลุมแล้วก็น่าคิดมาก ๆ สรุปแล้วจากการเจาะลึกรายงานประเมิน 5 ปีแรกของแผนการศึกษาชาติฉบับนี้ เราก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า แม้จะมีความพยายามมีความก้าวหน้าในบางจุด อย่างการเข้าถึงระดับประถม หรือการปรับปรุงระบบบางอย่าง
ค่ะ
แต่ภาพรวมก็ยังเต็มไปด้วยความท้าทายใหญ่หลวง โดยเฉพาะในมิติของความเท่าเทียมกับคุณภาพ ซึ่งยังเป็นจุดอ่อนสำคัญมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ สองด้านนี้ดูน่าเป็นห่วงที่สุด
ครับ ส่วนความสามารถในการแข่งขันกับโลกภายนอก แล้วก็การตอบโจทย์ตลาดแรงงานก็ยังน่ากังวล ปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งเรื่องงบประมาณ บุคลากร การบริหารจัดการ แล้วก็การวัดผลก็ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่รอการแก้ไขอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ ดูเหมือนว่าหนทางสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ การศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพสำหรับทุกคน ภายในปี 2579 เนี่ยยังอีกยาวไกล แล้วก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ
ครับผม และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยครับ จากภาพรวมทั้งหมดที่เราสำรวจกันมา ทั้งจุดที่พอทำได้ จุดที่ดี แล้วก็ปัญหาใหญ่ ๆ ที่ยังคาราคาซังอยู่เนี่ย หากต้องเลือกการเปลี่ยนแปลง หรือจุดคานงัดสำคัญสำคัญเพียงอย่างเดียว ที่คิดว่าจะส่งผลกระทบได้มากที่สุด ในการเร่งให้การศึกษาไทยเข้าใกล้วิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ได้ภายในปี 2579 เนี่ย การเปลี่ยนแปลงนั้นควรจะเป็นอะไร จะเป็นการปฏิรูประบบงบประมาณและการจัดสรรทรัพยากรให้มันเป็นธรรมมากขึ้น หรือจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการวัดผลไปเน้น OKRs เน้นคุณภาพจริง ๆ หรือจะแก้ปัญหาครูขาดแคลน พัฒนาครูอย่างเข้มข้น หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นไปเลย ลองนำกลับไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ
เป็นคำถามที่ท้าทายมากเลยค่ะ เพราะทุกปัญหามันดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ แต่การหาจุดเริ่มต้นที่มันทรงพลังที่สุด อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกปัญหาอื่น ๆ ต่อไปได้นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลสำคัญนี้กัน
ยินดีเสมอค่ะ